ลุย กว่าจะอัดเทคนึงได้นี่โคตรนาน ปัญหา 108ปัญหา หาห้องแป๊บ จริงไม่ได้เมนโซเวียตนะแต่ว่ามาเทคกล้องก่อน หาห้องโคตรนาน จริงๆก่อนหน้านี้ก็ไปเท อัดมาแล้วนะแต่ว่าแม่งช่างแม่งติดอยู่ในรูรถหนาม เสียงที่เป่งแล้วแถมต้นเกมด้วย เลิกเล่น คลาสสิคเว็บบอท เออ นะเจอห้องละ โอ้ Colony Firma คือใน map Colony Firma นี่ค่อนข้างเป็น map ที่ unbalance และผมแนะนำให้แบนมากเลยนะ แต่เนื่องจากว่า map อื่นผมเล่นไม่ค่อย map ที่ผมแบนไปมันไม่ค่อยถนัดอยู่แล้ว แต่ว่า เลยเปิด Colony Firma ไหม แต่ถ้าเลือกได้ก็จะแบน map นี้แน่ๆ เพราะว่า map มันโก map มันแย่ เช็ค ไว้ตายกรีด900 ตาเลยเนี่ย เหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้ว แต่ก็อยากเหนื่อย จริงๆก็ไม่ได้ main โฟเวียนะ แต่ว่ามัน มาเรีย คือ <laughs> มันเล่นแล้ว relax อ่ะแล้วมันเอาไป test ใหม่ได้ดีด้วย เพราะว่าอย่างน้อยแพ้ไปก็ช่างหัวมันเอา อะไรก็อย่างว่า relax คือตัวเนื้อเกมมันไม่ได้เครียดอะไรมากมาย แต่จริงๆก็อยากจะกลับไปช่วงอะไรวะ rank 1,000 แต่นั้นก็ เหมือนจะง่อยเกินไปหน่อย แต่ก็อยู่ได้ไม่ใช่ปัญหา Assault Gen Assault Gen เราจะอาจจะเห็นคอนเป็นผุยผงได้นะตานี้เพราะมัน ว่าตัวคอนเขาแพ้ Assault N Assault Grenadier ตอนช่วงต้นเกมนะ คือ อีกฝ่ายเขา damage ระยะประชิดอะแล้วด้วย map ที่ออกแบบมาเพื่อ การเล่นระยะประชิดเนี่ย คือทำให้เราเสียเปรียบเข้าไปอีกอะ Machine Gun Gaware Team but waiting for order เรารู้แล้วว่าเป็น G แต่ timing ช้านะ ผมมองว่า timing ช้า ไปแล้ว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  เดี๋ยวเขาก็จะเอา MG มาตั้งประมาณแถวๆนี้ ตามสไตล์ ไม่มีอะไรทำวาง barrier ไป Of the people of the Soviet Union ยิงฟรียิงฟรี คือเขาทำ damage เราไม่ได้นะ เราก็มา ทำ damage ไปก่อนคุยอ๋อ MG เข้ากลาง ยิงได้คนเดียวเหรอเพื่อน โอเค MG เข้ากลาง วิ่งงี้เสียวโดน Assault N ยิง Assault Gan ยิงทิ้งมากเลยนะ แทะคัดออฟแป๊บ โอ้โหเราเห็นผู้คนโกรธเกรี้ยว แปะลุมยิงลุมยิง เป็นลุมยิงตัวนู้นก่อน อ่ะหลบไปแล้วช่างมัน นี่อาจจะมีคนอยู่หลังกระสอบทรายนะ อ่ะไม่มีแล้วก็ไปขุดกระสอบทรายครับ ตีหัน นี่จะถอย หยุดรับ damage ทำไมล่ะเพื่อน ลืม จริงๆถ้าคนแข็งๆเขาจะไม่ทำ timing เสียง่ายๆ เราก็ตัด cut off ไป วิ่งกวนน้ำมันต่อ อ๋อเล่นสายพีแกนโอเค จริงๆเล่นสายเจอสายพีแกนแนะนำให้เล่นยานเกาะเบาจะดีกว่านะ ใครใช้ให้ดู รีทีทไป แบบนี้ค่อนข้างได้เปรียบด้วยแหละ ละ ยิงฟรียิงฟรี ตอนเริ่มเกมมาผมก็ไม่ได้ดูผู้การศัตรูว่าเขาใส่อะไรมั่ง รู้ว่า เขาเล่นเป็นแบบหมัก <laughs> รู้ว่าเขาเล่นเป็นแบบหมัก แคปทำแบบ control ไปเรื่อยๆ ลืมมอง ขึ้นบน นี้วิ่งข้างอันนี้ถอยโดนลุม ตั้งปั๊บ เพื่อนนายจะทำอย่างนี้ไม่ได้ บางทีผมก็แปลกใจนะว่ามันบั๊กอะไรหรือเปล่า ยิงได้ยิงไปคือเราอยู่ในบ้านเราค่อนข้างได้เปรียบอยู่แล้ว นี้จะเสียคัตออฟก็ช่างมันนะเพราะมัน ยึดเราอยู่เราไปเราตายเปล่า กลับ ไม่เดี๋ยว ถอยดีกว่า Conscript can now dig in. นี่มันมีรูเข้าอยู่นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ ก็จะเข้าผ่านรูนั้นก็ได้ซึ่งผมก็กำลังจะวิ่งไปอยู่เพราะมัน คือ MG ในโบสถ์เนี่ยมันน่ารำคาญ <laughs> นั่นไปวางไปเผาทิ้งแล้วไม่ก็วาง demolish charge ซะ เขามาตามแคปธงหลังแล้ว ไว้แต่กรีด อุ้ยไว้แต่กรีด ช่างอาจจะหายนะแล้วช่างก็หายไป ไม่เป็นไรช่างมัน ช่างมันเลย <laughs> ยังมีอยู่ตัว เสียเยอะ เจอAssault N ต้องเล่นระยะหน่อยนะ นี่ก็รอ T70 นะเพื่อจะมาเพิ่มแรงกดดัน เอ้ย T70 เออก็ถูกแล้ว T70 เป็น cover someone are dying ต้นไม้ตัวระเบิดทีที่8แล้วจริงๆควรจะติดตั้งแต่นาทีที่5กำลังดีนะ นี่มี MG อยู่ เขาจะอยู่ยึดไปก็เรื่องของเขานะ อยู่แช่ในโบสถ์คือ ก็กูไม่ให้อ่ะ อันนี้คือถ้าไม่บ้าก็ บ้าเลือด โคตรบ้าดีเดือดแล้วจริงๆ มันใช้ได้กับอเมริกานะแล้วก็อังกฤษแต่ว่าใช้ไม่ได้ผลกับตัวโซเวียตเพราะเขามี ชแนนะผมอัพชแนมานานแล้ว ก็ไป T20 อ๋อ MG ผ่าน เดี๋ยวรอ solution รอ T34 เอ้ยที่จะศูนย์ เจ็บ คือคอนแล้ว เขาตัวเขาไม่ค่อยมีที่อ้าหลบนะ แล้วซอเกนตัวที่3ฮะ จริงๆก็เป็นไปได้ผมจะหยิบไอพีแกนมาแทนนะเพราะว่า หมดชั่วโมงบินของไอซอเกนแล้ว มาละไปปิดจ็อบ ปิดจ็อบงาน ไม่อยู่ละ วิ่งอย่างนี้ก็ระวังตัวหน่อยก็ดีเพราะว่ามัน มีโอกาสโดนเทเลอร์ไมล์ก็ วิ่ง ฟอร์แกนสปรินมา เราก็ออกทำอะไรหรอออกคอนตัวใหม่คอนเราเป็นเมไลพื้นที่แล้วก็มีแค่คอนด้วย แล้ว เอาตัวตะไม้ติดระเบิดมา ที่ผมไม่ตามเมื่อกี้เพราะว่าซุ่มเสี่ยงเจอเทเลไมล์นะ คือทางที่ดีเอาควรเอาช่างมาเช็คก่อน นี่ก็ไล่ไปละ ช่างมาละช่างมาก็มาปลดระเบิดซะอีกฝ่ายยังไม่ได้แคปน้ำมันศัตรูตัวเองเลยนะซึ่งไม่ควรนะ อุ้ยแวตะกิด body block มัน body block มัน เผื่อใครยังไม่รู้นะคือเช็คมันต้อง aim นะ แล้วก็ body block ไม่สำเร็จ ตายไป มันแบบ control ตอนนี้เป็นของเรานะ ออก con เพิ่มมา ยังไม่จบอีกเหรอ ฝุ่นกูมีเพื่อน F ไว้ไปละ
We have more conscripts at our disposal. The enemy has taken our
คือตายไปเท่าไหร่ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ ขอแค่ศัตรูมันยังไม่ได้น้ำมันก็พอ แต่ว่าอย่าตายเยอะก็พอ นี่รีทีละ ก็โซเวียตกระสุนค่อนข้างเหลืออยู่แล้วเยอะอยู่แล้วนะ คือ เงารถสังหารคนมายึดคนเลยยึดเหรอเนี่ย คือมันคุ้มไหมเนี่ยผมสงสัยจริงๆยิงฟรีไป
The enemy is encroaching on our territory.
โอ้โคตรเยอะดีนะเนี่ยที่ถอยทัน ปาระเบิดดักด้วย แล้วน่าจะยืนรับ damage ทำพระแสง
Enemy forces are capturing
นี่ คือสไตล์การเล่นคอนสแปมมือจะเป็นการให้ MG วิ่งตามตูดตัว ไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะ ตัวคอน ก็วางแท็บปวด
A sector has been cut off.
คือเขาไม่รู้นะว่าไอเนี่ยยิงฟรีอยู่ กลายเป็นรถกู้ระเบิดไปแล้วเนี่ย ปึ๊บถอดออกมา ปึ๊บปึ๊บ เพื่อนเราจะบอกว่านายซื้อรถคันนั้นมาได้คุ้มค่ามากเพื่อน นายซื้อมาเป็นรถตัวระเบิดได้นะ เอาไปสักลูก ว่าเบื่อ แถมลืม unit อีกต่างหาก กำลังเดี๋ยวมันลึกช้าสักลูก ลืมมอง <laughs> ลืมมอง แล้วก็ AT กันมานะ
Enemy forces capturing supply sector.
อ๋อคอนไม่ตายก็ไม่ต้องออก คือที่ผมเกณฑ์ไปเกณฑ์หน่วยใหม่ไปเลยเดี๋ยวเพราะว่ามันยังไงนะ หากรู้ว่ามันตายแล้วก็เกณฑ์หน่วยใหม่ไปเลยจะได้ไม่ เสียเวลานะ ก็ทีฝั่งฟรีเอาเป็ดมาอีกตัวหนึ่ง มาเพื่อนมาเพื่อน เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจ อุ้ย ดัก พยายามดูหลังด้วยนะอย่าให้โดนดักรีทีนะเมื่อกี้ก็โดน เพราะถ้าโดนไปนี่มันไม่สวย อยู่ว่างๆน่าจะขุดกระสอบทรายนะจริงๆ เพื่อนนายทำอะไรอะเพื่อน เราจะขุดกระสอบทรายใหม่ คือเราขุดกระสอบทรายไป สตุก
Our territory is falling into enemy hands.
อยากเล่นตอบมากเลย
T-34 ready for combat.
ส่งตัว
We need to re-establish our supply lines.
ลงล่างดี กว่า อ๋อ อ้าว สนุกดีอย่างนี้ ผมเป็น anti-tank นะครับ ผมเป็นรถถังนะครับ ผมยิงคุณตายนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ว่าใครจะคุมรถถังคุมกว่ากันแล้วนะ อัพคน ไว้แต่กรีด ไว้แต่กรีด
We are losing supplies to the enemy.
พี่ไม่เห็นคอนยิงแท้ๆอยู่เหรอ
We are losing territory.
พี่ไม่เห็นคอนจริงๆดิ รู้เลยคอนติดเช็ค ร้อยเตะ นี่ออกอะไร ออกอะไรคือไม่ต้องออก คนนึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออกว่าจะออกอะไร นายทำนี้ไม่ได้นายทำนี้ไม่ได้
Enemy forces are attempting to capture our territory.
อัพคนต่อ คือตัวสตุก Assault E มัน อะไรนะ คือถ้าเรามีรถถัง คือตอนเนี้ยความได้เปรียบอยู่ที่รถถังลานเกาะเรายิงมันได้นะแต่มันยิงเราไม่ได้ แล้วสตุก E มันคือบัมบ้าเวอร์ชัน downgrade นะ เผื่อใครจะยังไม่รู้ แล้วก็T-34คันที่สอง เขาไม่มีชแนนะ ข้อเสียของการเล่น Assault Infantry ล้วน They are waiting at all แต่ก็น่ารำคาญจริงๆแหละอย่างที่บอก อย่างที่ว่าไป Reinforcement has arrived.
More of our troops have been lost.
What? โอเค ลืมดูระเบิด
Enemy forces are neutralizing a sector. Fresh conscripts have arrived.
ใช้แท้ ใช้ระยะยิงให้ได้เปรียบ โอ้พอม
We are losing supplies to the enemy.
กูลากหน่วยนี้เป็น
Airstrike has been authorized.
นี่ก็ซ่อมไป มันเร็ว จริงไม่น่าเดินหลบเลย นี้ผมก็จะเอากระสุน แล้วโซเกนอีกแล้วเหรอ เอากระสุนไปเตรียมอัพคอน ให้ดาวขึ้นอีกฝ่ายน่าจะเห็นเดมอลิชาร์ดนะ วางไม่ดีแต่ก็ช่างมันเถอะ
The enemy is taking what we have secured.
ก็เตรียมออกคัดได้เลยจ้า
Enemy forces are neutralizing a sector. Enemy forces are attempting to capture our territory.
รอมัน ใช้จำนวนเฟอร์ราวนะ ปึ๊บหนึ่งกระบอก อุ้ยปลาดักโอ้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 ไม่มีใคร
We have lost one of our armored vehicles.
ตาย
Sturmovik close air support is available.
โอ้โทษที ได้ MG มากระบอกหนึ่งส่วน AT ยังไม่แตกเมื่อกี้ปลาสโตโมวิกโคดแอร์ไอสโตโมวิกล็อกเก็ตรันไอสตาร์ฟิงไฟไปไม่ทัน ตัวเนี้ยเนี่ย จะชื่ออะไรก็ช่างเถอะ เอาว่าปลาไม่ทัน ถามว่าเมื่อกี้คุ้มไหมก็ไม่เรียกว่าคุ้มนะแต่ว่า คือเรามีน้ำมันไง <laughs> คือเรามีน้ำมัน นายจะทำอย่างนี้ไม่ได้เพื่อน
The enemy is encroaching on our territory.
ตายปะ แตกไปละช่างมัน ไป surrender จบ
Target confirmed.
จริงๆเขาควรจะเอา P4 มาก่อนนะ ไม่น่าเอา
Glorious victory, comrade.
anti armor มา ไอ anti infantry มา เออช่างก็ประมาณเนี้ย เหนื่อย ปัดเหงื่อปัดเหงื่อต้องพูดงี้ อัพแท็กฟางเร็วขึ้น ฟางถูกลง <laughs> นี่ก็พักคลิปไว้เท่านี้ก็ดีกว่า